สวัสดีครับพบกับผมสุดเขต Sapae Sapa Channel อีกเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการเดินทางกันต่อนะครับ ผมลงมาจาก พิพิธภัณฑ์ม้งนะครับ ที่ผมกลับรถเมื่อ จากท้ายคลิปก่อนนะครับคุณผู้ชมครับพิพิธภัณฑ์ม้งเนี่ยสามารถเข้าชมได้ฟรีนะคุณผู้ชมนะ หากใครมาก็ลองเข้าไปชมกันหน่อยนะครับ ตรงนี้ผมย้อนมาแล้วนะครับ ตรงนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นหมู่บ้านห้วยมุ่นนะคุณผู้ชมนะ ถ้าผมเข้าใจผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีแถวๆนี้ผมเริ่มมีสัญญาณโทรศัพท์แล้วนะครับ ผมก็เลยปักหมุดดูนะ ปรากฏว่า GPS นะฮะบอกให้ผมเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ก็ 6 กิโลเมตรจากพิพิธภัณฑ์ม้งนะครับคุณผู้ชม เนี่ยฮะเขาเอารถ พ่วงนะฮะ 18 ล้อหรือ 10 เท่าไหร่ล้อวะเนี่ย 6 โอ้ยไปนับให้หน่อยแล้วกันนะฮะ22 ล้อแล้วบอกไม่แน่ใจ นะขับมาได้ยังไงครับเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลยนะ ก็เลยแวะถามทางกันสักหน่อยนะฮะ
พี่ไปนครไทยทางนี้ป่ะ นครไทย ทางนี้นะ ขอบคุณครับ
ก็ในคลิปผมอาจจะพูดไม่ค่อยเพราะนะฮะคุณผู้ชมฮะฟังจากเสียงอาจจะห้วนๆนิดนึงนะแต่ว่า ใบหน้าผมเปื้อนยิ้มนะคุณผู้ชม เหตุผลที่ผม <laughs> อาจจะเสียงแข็งหน่อยเพราะว่าตะโกนลอดนะฮะลอดท้องรถ18 ล้อนะครับ แล้วก็เขาก็ยกของรู้สึกจะเป็น ถุงปูนหรือยังไงนี่แหละถุงปูนนะ ค่อนข้างจะหนักนะฮะผมก็กลัวว่าเขาจะไม่ได้ยินนะเพราะว่าเวลาเหนื่อยๆหูจะอื้อๆนิดนึงนะฮะ ตรงนี้ก็จะมา ถึงโรงเรียนนะครับ ก็เลี้ยวตามที่ผมมาเลยนะคุณผู้ชมนะ จริงๆแล้วถ้าหากมาจากฝั่งนครไทย ผมว่าไม่น่าจะหลงนะคุณผู้ชม เพราะว่าน่าจะมีป้ายบอกอยู่ตลอดทาง เหมือนกับตอนที่ผมขึ้นมาจากฝั่ง ถนนหมายเลข21นี่แหละนะครับ เนี่ยทางก็จะเป็นทางแบบนี้นะคุณผู้ชมนะ สัญญาณผมไม่ค่อยมีนะครับ บางทีก็แผนที่เจอบ้างไม่เจอบ้างนะครับ แต่ว่าพอมันโหลดทิ้งไว้แล้วเนี่ย มันก็ พอจะมีเส้นสีฟ้าบอกผมอยู่นะว่าไปทางไหนนะครับ หรือว่าบางครั้ง ถึงทางแยกนะเราก็ลองหันซ้ายหันขวาดูก็จะเห็นป้ายบอกอยู่เหมือนกันนะครับ แต่อาจจะไม่ได้บอกว่าให้ออกไปทางไหนนะคุณผู้ชม จะมีป้ายบอกว่าไปภูลมโลทางไหนซะมากกว่านะครับ บรรยากาศข้างบนเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ อยู่บนทิวเขานะ สงบ มากๆเลยนะครับ บรรยากาศอาจจะดูแห้งแล้งนะครับ แต่ว่าไม่ได้ร้อนนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าเป็นช่วงปลาย ฤดูฝนแล้วนะครับ เอ้ยฤดูฝนนะฤดูหนาว แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าหน้าร้อนกันแล้วนะครับ ก็อาจจะแห้งแล้งกันสักหน่อยนะครับ แต่ว่าอากาศนี่ยังเย็นสบายอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าหากเรามาช่วงหน้าฝนนะ ก็อาจจะ มีสีสันที่สบายตามากกว่านี้นะครับ เอาเป็นว่าใครมีโอกาสมาช่วงเวลาไหนก็ ลองแวะมาชมที่นี่ดูสักหน่อยละกันนะครับสำหรับที่พักมีเยอะแยะนะฮะไม่ต้องห่วงนะครับ มีเยอะมากเลยนะ เลือกเอาที่เราชอบนะครับ เห็นรีวิวที่ไหนดีๆก็ ลองเข้าไป พักกันดูได้นะครับ ภูลมโลเนี่ยนะครับเป็นรอยต่อ 3 จังหวัดครับก็คือเพชรบูรณ์พิษณุโลกแล้วก็จังหวัดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ช่วงที่ ดอก พญาเสือโคร่งบานเนี่ยนะก็จะเป็นช่วงปลายเดือนธันวาคมถึงกุมภาพันธ์นะครับ แต่ว่าในแต่ละช่วงเนี่ยก็จะบานไม่พร้อมกัน ยังไงหากใครสนใจมาเที่ยวชมก็ สอบถามไปที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าไว้ก่อนละกันนะครับ จะได้มาไม่เสียเที่ยวนะครับ ถ้าหากว่าอากาศหนาวเป็นปกตินะครับคุณผู้ชมครับช่วงตุลาคมเนี่ยต้นนางพญาเสือโคร่งเนี่ยก็จะเริ่มผลัดใบทิ้งนะครับแล้วก็ช่วงพฤศจิกายนเนี่ยนะครับนางพญาเสือโคร่งเนี่ยก็จะผลัดใบทิ้งมากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีปุ่มดอกให้เห็นแล้วนะ หลังจากนั้นในช่วงเดือนธันวาคมนะครับต้นนางพญาเสือโคร่งเนี่ยก็จะสลัดใบทิ้งเกือบทั้งหมดนะครับแล้วก็จะเริ่มมีดอกบานในบางแปลงนะครับแล้วก็ทยอยออกดอกประมาณปลายเดือนนะครับ หลังจากนั้นเดือนมกราคมเนี่ย ก็จะเริ่มออกดอกมากขึ้นนะครับแล้วก็จะทยอย ออกดอกขึ้นอีกประมาณ2สัปดาห์ของเดือนมกราคมเป็นต้นไปนะครับเดือนมกราเนี่ยก็จะเป็นเดือนที่มีดอก นางพญาเสือโคร่งเนี่ยบานเยอะที่สุดนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเดือนกุมภาพันธ์ ก็จะทยอยออกดอกไปจนถึงกลางเดือนนะ ถ้าหากว่ายังหนาวเย็นเนี่ยนะครับก็ยังสามารถที่จะชมได้ถึงประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์เลยทีเดียวนะครับ สำหรับปีนี้นะครับหลังจากที่สอบถามชาวบ้านมานะก็บอกว่าประมาณกลางเดือนเนี่ยนะก็เริ่มที่จะ โรยราแล้วนะคุณผู้ชมนะ ยังไงใครที่อยากจะมาในช่วงปี 2565 เนี่ยก็ ให้รีบมากันหน่อยนะครับ ถนนแถวนี้ก็จะเป็นถนนคอนกรีตครับ แล้วก็ค่อนข้างจะแคบนะ แคบกว่าทุกๆจุดนะครับ การสวนทางก็จะต้องเบี่ยงลงไหลทางบ้างนะ ค่อนข้างที่จะขรุขระนะครับ วิวทิวทัศน์ยังสวยงามนะคุณผู้ชมบริเวณนี้นะครับ ใครที่ขับขี่มานะครับ เที่ยวบริเวณนี้ก็ระมัดระวังชาวบ้านกันด้วยนะครับ อันนี้เป็นน้องๆนักเรียนนะฮะ ก็ น่าจะเลิกเรียนแล้วนะ กลับบ้านกันนะครับ ขับรถเรียงแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยดีมากๆเลยนะครับ ใครที่ขับผ่านน้องๆก็อย่าเช่าเร็วสูงมากนะครับ ผมขับอยู่ประมาณ 40-50 นี่เองนะ เพราะว่าถนนไม่เรียบด้วยนะครับ รถค่อนข้างจะโดดอยู่พอสมควรนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ หากคุณผู้ชมอยากจะไปเที่ยวภูลมโลเนี่ยนะครับ มีอีกจุดหนึ่งก็คือขึ้นจากฝั่งที่เป็น อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ จากทางหมู่บ้านร่องกล้านะ ว่ากันว่าทางหมู่บ้านร่องกล้าเนี่ย สามารถขึ้นไปชมได้ โดยใช้รถของชาวบ้านเหมือนกันนะครับ ราคานี่ว่ากันว่าถูกกว่านะครับ ครึ่งๆนะคุณผู้ชมนะ เอาเป็นว่าโอกาสหน้าผมจะลองขึ้นจากฝั่งหมู่บ้านร่องกล้าดูแล้วกันนะครับ ส่วนใครที่จะเข้ามาชมนะครับ แนะนำให้เตรียมอุปกรณ์กันฝุ่น เสื้อแขนยาวนะครับ ผ้ากันฝุ่นผ้าอะไรให้เรียบร้อยนะ เพราะว่าข้างบนอากาศจะหนาวเย็น แล้วก็ลมพัดแรงมากๆเลยนะครับ ผมลืมแนะนำไปนะครับคุณผู้ชมครับหากใครขึ้นมาเที่ยวที่ภูลมโลเนี่ยแนะนำให้เติมน้ำมันไว้ก่อนนะครับ ก็เตรียมพร้อมไว้ทุกสถานการณ์นะครับข้างบนที่แรกผมก็นึกว่าจะไม่มีปั๊มนะครับมีเหมือนกันนะครับเป็นปั๊มหลอด ของชาวบ้านนะครับ ก็ระมัดระวังกันหน่อยนะฮะบางทีน้ำมันเหลือประมาณครึ่งถังก็ ระวังระวังไว้หน่อยเนาะบางทีเราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะขับรถไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะครับอาจจะ ทำให้น้ำมันหมดกลางทางแล้วก็เป็นภาระกับเพื่อนร่วมทางกันด้วยนะแล้วก็อาจจะมีผลกับค่าใช้จ่ายในกระเป๋านะฮะเพราะว่าบางที ชาวบ้านเขาก็อาจจะอยากช่วยแหละอยากช่วยแบบไม่ต้องการอะไรนะแต่ว่าบางทีเราก็มีสินน้ำจงสินน้ำใจอย่างเงี้ยก็แทนที่จะ หมดแค่ค่าน้ำมันก็อาจจะต้อง ให้ค่าเหนื่อยนะคนที่ช่วยเหลือเราด้วยนะฮะเนี่ยครับตรงนี้ผมเกือบชนน้องหมานะคุณผู้ชมนะเนี่ยฮะ ดีที่ขับมาไม่ไวนะดีที่ขับมาไม่ไวก็ น้องที่นั่งอยู่ทางขวามือที่เป็นร้านค้านั้นก็กรี๊ดกันใหญ่เลยนะว่าผมจะชนหมานะฮะ ปลอดภัยทุกตัวนะครับคุณผู้ชมครับตรงนี้จะเป็นทางลงเขานะฮะตรงที่ผมบอกว่าผมถ่ายจากด้านบนมาแล้วแต่ว่า ไฟล์ผมมีปัญหานะก็เลยได้เห็นแต่มุมจากหน้ารถมานะครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ นับว่าเป็นโค้งที่สวยงามนะ อารมณ์เหมือนโค้งปิ้งงูเหมือนโค้งผ้าเนี่ยนะครับคุณผู้ชม เสียดายจริงๆฮะที่ไฟล์มันใช้ไม่ได้ฮะก็เลยได้เห็นแต่มุมหน้ารถแบบนี้นะครับ หลังจากขับรถมาเรื่อยๆครับคุณผู้ชมครับเราก็จะเจอกับถนนลาดยางแบบนี้ไปยาวๆจนออกถนนหมายเลข2013ได้เลยนะครับ การขับขี่แถวนี้ก็ใช้ความเร็วที่สูงขึ้นนะครับขับประมาณ80 กิโลเมตร90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้นะ บ้านของชาวบ้านก็จะเริ่มห่างกันมากขึ้นนะครับแตกต่างจากในหมู่บ้านนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับกับคุณผู้ชมที่มาเที่ยวที่ ภูลมโลนะครับเนาะคุณผู้ชมเราสามารถขึ้นมาชมที่นี่ได้นะครับ3ทางนะครับทางแรกก็คือ จากถนนหมายเลข21นะครับตรงแยกบ้านน้ำพุงนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ จุดที่2เนี่ยก็คือจาก ทางอำเภอด่านซ้ายหรือว่าทางอำเภอ ด่านซ้ายกับอะไรนะนครไทยนะครับตรงถนนหมายเลข2013นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่สามารถมาได้ก็คือมาจากฝั่งอำเภอนครไทยเหมือนกันครับแต่ว่าขึ้นมาจากฝั่ง อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับอ๋อผมเพิ่มให้อีกจุดละกันครับอีกจุดหนึ่งที่สามารถขึ้นมาเที่ยวที่นี่ได้ก็คือภูทับเบิกนะครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่พ้นภูทับเบิกมาแล้วเนี่ยเราก็ทะลุมาลงมาตรงที่เป็น ผาชูธงเลยทางนั้นนะครับคุณผู้ชมครับก็สามารถที่จะ มาที่ภูลมโลได้เช่นกันนะครับสรุปก็มีอยู่ประมาณ4เส้นทางเนาะคุณผู้ชมเนาะ เป็นว่าใครสะดวกทางไหนก็ ลองมาเที่ยวชมกันได้นะครับเลือกที่สะดวกได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยครับคุณผู้ชมหลังจากขับรถออกมาไม่นานครับก็จะมาเจอกับสามแยกที่ไปอำเภอนครไทยได้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับก็ผมจดเลขไมล์ไว้จากแยกบ้านน้ำพุงนะครับประมาณ42กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าใช้เวลาในการเดินทางอยู่ประมาณ ชั่วโมงครึ่งได้นะ นะฮะสำหรับใครที่อยากจะลองขับรถเล่นนั่งรถเที่ยวแบบนี้นะครับก็ลองมาได้นะครับที่ภูลมโลนะครับโอเคสำหรับทริปนี้ผมก็อยากลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมครับมีคำใดไหนเล่ากล่าวกันไปต้องขออภัยด้วยนะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับสวัสดีครับ